ตอนนี้มีนะเก นี่มีนะ
มี
ตัวนี้ GREE INVERTER นานๆเจอสักครั้ง GREE INVERTER
เฉียดไหมนี่
GREE INVERTER นะครับ ถามถึงคุณภาพก็โอเคอยู่นะครับสำหรับยกกรี แผงซ่อมง่ายนะครับ มอเตอร์ AC คิดว่าใช่ไหม น่าจะ AC
น่าจะ AC
ดูโครงนอกน่าจะ AC เพราะเป็นโครงเหล็ก แผงนี้เล็กเท่าตู้เย็นนะครับ แผงไม่ใหญ่ นะครับ น่าจะ maintenance โอเคอยู่สำหรับ GREE INVERTER ไม่ค่อยเจอนานๆครั้ง เบอร์5เบอร์5 GREE INVERTER ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ 12,000 ชุดนี้ 12,000นะครับ นี่นัดแบบนี้ผมไม่นัดปึ๊ดไอเนี้ย ผมนัดต่อ
แต่ตกแป๊บเดียวเลย
ผมช่างรุ่นเก่า ผมถนัดต่อ
ตกอยู่
พอเราชอบต่อ ตั้งถ้าแบบเนี้ย มันจะแค่จุดเสียมันคือไม่พอดีเวลาเราท่วม
ครับช้ากัน
แต่
แต่ตกแป๊บเดียว
เมื่อกับเร็วนะแต่ว่านี่นะ ตัวต่อมีแต่ว่าไม่ท้อนัดนี่ท้อ มาอีกตัวนะครับ36คิดว่าใช่ไหม ตัวนะครับเบอร์51ดาวตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีดาวมานะครับจากประสิทธิภาพการใช้งาน แนะนำใช้ได้เหมือนกันนะอินเวอร์เตอร์นะครับ สำหรับกรีนะครับ ดูเพจครับ
ไม่เดี๋ยวหนังเก้งมดเราเห็นกันในร่างกันแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยครับ
นั่นน่ะหลังสีฟ้า
ได้
หนังเข่งมั้ง
ครับขอบคุณมากๆเลย ก็ ประมาณนี้นะครับ งานติดตั้ง GREE INVERTER นะครับ ขอบคุณครับ